จะไปซื้อสามเทือสี่เทือขันผู้ขายบ่พอใจบ่ขายครับ นี่คืออาชีพที่เพิ่นได้เอ่อ เฮ็ดไว้นะครับพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วก็นำรุ่นหลังมากครับคือกลุ่มที่พัฒนาควายไทยนี่นะครับถ้าเขาพอใจขายก็จังขายบ่คือเขาบ่คือมั่นนะครับแค่ไปหอดลงเขาบอกว่าที่ซื้อซ้ำนี่แหละก็ต้องขายนะครับบอลว่าเอาไปขายคือมั่นคือเขาเฮานะครับเพราะนั่นคืออาชีพเดียวนะครับขอยืนยันแล้วก็ขอนำเรียนพี่น้องนะครับ ตั้งเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับราคานะครับก็ยังคงที่แต่ว่าการพัฒนาไปนะครับก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับได้ปรึกษาหารือกับเจ้าของฟาร์มขอบคุณทั้งฟาร์มควายนะครับทุกทุกฟาร์มนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับให้มีงานบุญเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่านะครับทางคณะกรรมการเองนะครับบ มีเงินทุนนะครับที่ไปจัด
นำ ควายงาม มาชมให้พี่น้องได้ชมเป็นขวัญตา งานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย ผมฉลาดขามช่วง เครื่องเสียงดีกว่าเครื่องหมอลำตัวนี้นิด เออ เออ
เราเองก็มีญาติมีมีแขกนะครับท่านนายอำเภอเองก็มีภารกิจนะครับก็เลยมอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่นะครับเป็น ผู้มาพบปะกับพี่น้องนะครับบ่ถือว่าเป็นการเปิดนะครับเป็นถือว่ามาพบปะกับพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาชมนะครับพี่น้องที่เดินทางนะครับนำควายมาให้ชาวเกษตรกรนะครับได้เบิ้งนะครับวัตถุประสงค์จริงๆแล้วนะครับ
เป็นลูกก้าวเจริญแม่สายเงินอุทัย
อ๋อ
ชื่ออินแปงค่ะ ตอนนี้ก็รับผสมแต่ยังไม่ได้รีดน้ำเชื้อ
ครับ
ผสมจริงตอนนี้ สองพันห้าค่ะ
ถ้าถ้าสนใจติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสาม สี่สองสาม ศูนย์หนึ่งสี่เก้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยู่เล่ายังเด็กอยู่นะครับกำลังขันเป็นคนเขาเอิ้นยืดห่างเนาะครับนี่กำลังสิก้าวเป็นสาวน้อยมันสิยืดห่างมันสิหอบก่อนอยู่จังหวะหนึ่งเนาะครับ ควายตัวนี้เนาะครับ อ่าป่องขา ลำโตใบหน้าวงเขาก็ถือจัดว่าเป็นควายที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา อ่าเพราะฉะนั้นทางกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีแนวนโยบายที่สิผลักดัน ของงามประจำอำเภอของงามประจำสรุปแล้วนะครับเอามื่อนี้สกายเสกเจ้าของควายเสียยิ่งนะครับได้พบปะกับพี่น้อง ว่าควายเนี่ยเห็ดนำเชื่อไป บ้านเกิดเมืองนอนพักอยู่ไสเดี๋ยวนี้ขายเท่าใดนะครับครับผมขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องอำเภอพวกโพชัยครับ เมื่อนี้เอาเจ้าเงินดีมามาโชว์แล้วก็มาซอยงาน เพิ่นครับ แต่ว่าเงินดีเงินดีนี่ต้องไล่ไล่สายพอก่อนครับ สายพอเนี่ยเป็นพันล้านครับพันล้านเป็นโลกเงินอุทัยครับส่วนสายแม่นี่แม่บุญส่ง แม่บุญส่งเนี่ยเป็นโลกเจ้านุ่มกำนันโปรดสายเดียวกันกับลุงเพชรครับ
ค่ะแม่วงฝากค่ะ
อันนี้เว้าเว้าภาษาไทยน้ำแน่ภาษาลาวแน่เนาะตั้งแต่น้อยว่าดูบ่งามเป็นคงเชง เออเป็นดู กะโหลกกะเลกกะบาเมียน แต่ว่าหันเต็มกล้วยมานั่น มันดูดีคือพอสอนมาแบบนั้น อัตลักษณ์ ของเรานี่ดี
น้องหยาดฟ้าตอนนี้รู้สึกว่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วนะคะสำหรับน้องหยาดฟ้านะคะ สาวสวยอีกตัวหนึ่งนะคะ สายเงินอุทัยน้องน้ำเพชรนะคะ
ห้วยงาม มาชมให้พี่น้องได้ชมเป็นขวัญตา งานบุญเขาจีของดีเมืองโพชัย ผมฉลาดขามช่วง เครื่องเสียงดีกว่าเครื่องหมอลำตัวนี้นิด เออ เออ
บอกกันนอนนะ
อ่ะนอนลงนอนลงลูกนอนลง โอ้เก่งมา
<laughs> โอ้
กนะคะ
เป็นจังไดเป็นแต่เบิ่งบ่พี่น้อง <laughs> บ่